แต่เราจะมาถ่ายคลิปกันเลย
ค่ะวันนี้คุณย่าจะชวนน้องฟ้ามาทำเขาเรียกอะไรอ่ะไข่ครกนะคะทอดไข่ดาวครก
ได้ เลยค่ะ
ทอดไข่ดาวในเตาขนมครกโดยใช้ไข่นกกระทา นะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบนะคะก็จะมีน้ำมันสำหรับทอด ไข่นกกระทานะคะตอกใส่ถ้วยเล็กๆไว้แล้วจะสะดวกสำหรับการหยอดนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเตาขนมครกเคลือบเทฟลอนมันจะไม่ติดนะคะเมื่อกี้น้องฟ้านับได้กี่หลุมอะคะ จำได้ไหม11หลุมค่ะ เริ่มแรกเราก็ทำยังไงคะดูคุณย่าว่าคุณย่าทำอะไรคะ
หยดน้ำมันค่ะ
พูดดังๆได้ค่ะ หยอดน้ำมัน ให้ หยอดเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเตานี้ จะไม่ติดนะคะไข่จะไม่ติด ไม่ต้องหยอดเยอะ
ไม่ต้องหยด
เมื่อเราหยอดน้ำมันใส่เตาขนมครกแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะไป หยอดไข่ลงไปทีละหลุมลองดูก่อนว่าร้อนแล้วยัง เสียงแบบนี้ร้อนแล้วยังคะ
รอแล้วค่ะ
ร้อนแล้วเดี๋ยวต้องหยอดให้ครบทุกหลุมค่ะ <laughs> น้องฟ้าจะหยอดไหม ไม่เอาไม่ต้องยืนนิ่งๆไม่กระเด็นค่ะ
กลัวน้ำมันกระเด็น ย่าทำให้อร่อยแน่
หยอดครบทุกช่องแล้วก็เอาฝามาปิดนะคะ จะได้ไข่จะได้สุก
ขอปิดเป็นอยากฟองตก
ปึ๊บ รอสักครู่ สุกแล้วนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวใช่ไหมคะน้องฟ้า
อุ้ย
อุ้ย
ไม่
ไหม้หรือเกรียม
ไม่ค่ะ
เรียกว่าเกรียมก็ได้นะ
ดูนี่นะคะไม่
ไม่ไหม้
เลย ไม่
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
อุ้ยชอบแบบไม่แบบเนี้ย
เขาเรียกว่ามันเกรียม เดี๋ยวเราก็ตักจนหมดเลยนะคะ
เอ้ย
มากินพูดใหม่พูดใหม่ค่ะ
มากินกันเลย
ค่ะเหยาะซอสนะคะ เอามากี่ลูกอะคะเมื่อกี้อะ
5 ลูก
5 ลูก เอาค่ะ ร้อนหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่ร้อนค่ะ
ดูสิคะไม่ร้อนเหรอคะ ไหนลอง กินให้คุณย่าดูหน่อยอร่อยไหม ร้อนไหมอ่ะ ว้าย ไม่ร้อนเหรอคะ ร้อน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อเต็มปากเลย เดี๋ยวมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนกินเสร็จนะ ค่ะ ต่อไปเป็นกระทะที่เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
กระทะที่สอง กระทะที่หนึ่งไปไหนหมดแล้วอ่ะ
กินหมดแล้วค่ะ
กินหมดแล้ว อร่อยไหมคะ
อร่อย
ทีนี้เราก็หยอดไข่ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนเราก็หยอดได้เลยนะคะ
ตามใจสบายเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวหยอดคุณย่าหยอดให้หมดก่อนนะคะ
ค่ะ
น้องฟ้าคะ ย่าหยอดครบแล้วต้องทำยังไงต่อคะ ทำยังไง
ปิดฝาค่ะ
ปิดฝานะคะ ปิดเพื่ออะไรคะ
ปิดเพื่อ กันน้ำมันค่ะ
อ๋อกันน้ำมันแล้วก็ทำให้ไข่สุกนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝา รอสักพักหนึ่งนะคะ น้องฟ้าคะ
ค่ะ
แบบนี้สุกแล้วยังคะ เนี่ย
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว แล้วน้องฟ้าอยากจะแคะเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลองดูนะ มันร้อนนะ
ค่ะ
แต่ว่าลองดูก่อนนะคะ
ค่ะ ร้อนนิดหน่อย
ย่าแคะให้ดู ย่าแคะให้ดูก่อนนะคะ ก็เอาช้อนใส่ แล้วก็ตักขึ้นมา เอาอันนี้ก็ได้ เอาค่ะ
ขยับเก้าอี้ก่อน
เดี๋ยว ขยับเก้าอี้มาก่อน
ปิดไฟ ไฟ
อ๋อ ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่ากระทะมันร้อน เอาช้อนแคะเลยค่ะ เลือกเลย โอ้ย เอาอันไหนก็เลือกเลย เลือกมาหนึ่งอัน ไม่เป็นไรค่ะ เก่งจังเลย อย่าให้มือมาโดนเตาขนมครกนะคะ เอาให้แคะอีกอันหนึ่ง แคะง่ายนะคะ หล่นเลย โอเคไหมคะ ที่เหลือแคะ
โอเค
ย่าแคะให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เคได้แล้ว ฝึกแคะดีกว่า
โอเค เอายืนรอนะจ๊ะ
จ้ะ
Action
แล้วก็มากินกันเลยนะคะ
ค่ะ กี่ฟองคะ รอบสองนี้กี่ฟอง
10
10 ฟองเลย อ่ะ ตักเลยค่ะ น้องฟ้าตักเองเลย นับด้วยค่ะ เอาใหม่ อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
2 3 4 5 6โอ้ย มาติดกันนะย่า
ไม่เป็นไรค่ะ ก็แกะ
7 8 9 10
โอ้เยอะจังเลย นี่นอกจากได้
11
11นอกจากได้กินไข่ดาวครกแล้วยังได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ โดยการนับ1ถึง
10
10 10แล้วก็แถมอีก1เป็น11ค่ะอ้าวรับประทานได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เริ่มนะคะ เป็นไงคะน้องฟ้าวันนี้ทำขนมไข่ครกอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะบอกท่านผู้ชมว่ายังไงคะ
กดติดตามด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ